วันนี้ท่านผู้ชมนะฮะวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงเดินทางมาถึงอาคารผู้โดยสารหนึ่งห้อง วี ไอ พี เจ็ด ท่าอากาศยานดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยเพื่อมาเตรียมตัวฟาดแข้งฟุตบอลเดอะแมตช์ศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะหงแดงลิเวอร์พูลที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าการมาของทีมปีศาจแดงครั้งนี้เนี่ยมาด้วยสายการบินแอตลาสแอร์เที่ยวบินที่ ห้า วาย แปดแปดเก้าสอง และก็มาล่าช้าเนี่ย delay ออกไปประมาณสัก ห้าสิบ นาที แล้วก็เดินทางมาถึงเนี่ยช่วงเวลาประมาณสัก สิบนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้แฟนบอลเนี่ยมารอแล้วก็ท้อถอยหนีกลับบ้านไปอย่างใด ก็ยังปักหลักเฝ้ารออยู่อยู่กันอย่างหนาแน่นด้วยท่านผู้ชมนะฮะทันทีเนี่ยที่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางออกจากประตูเนี่ยก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนบอลที่มารอรับอย่างแน่นขนัดซึ่งนักเตะแมนยูเนี่ยวันนี้เนี่ยมาด้วยเครื่องแต่งกายแบรนด์ดังอย่างพอสมิธนำโดยเอริกเทนฮาร์ดกุนซือใหญ่และก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดมุ่งหน้าออกจากสนามบินไปที่โรงแรมที่พักพาซาแอทธินีจากนั้นเนี่ยจะลงซ้อมแบบปิดในช่วงเย็นทันทีที่สนาม เอส ที บี Academy สำหรับนักเตะแมนยูเนี่ยที่มาครั้งนี้เนี่ยมาทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนเอาดาวดังๆเลยนะผู้รักษาประตูดาบิด เด เค อาร์ ท่านผู้ชมนะฮะหรือจะเป็นกองหลังเจ้าพ่อคอนเทนต์อย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์วิกเตอร์ดินเลเลิฟเอริกไบยี่ลุคชอราฟาเอลวารานอารอนวันบิสซาก้าหรือจะเป็นกองกลางอย่างบูโน่เฟอร์นันเดสท่านผู้ชมนะฮะกองหน้าก็มีอองโตนี่มักซิยาลมาคัสแรดฟอร์ดเจดอนซันโชแต่ที่ขาดไปสามคนเนี่ยไม่ได้มาเนี่ย ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโนโรนัลโดที่แจ้งสโมสรว่าติดปัญหาครอบครัวแล้วก็มีฟิลโจนแบรนดอนวิลเลียมที่มีปัญหาเรื่องความฟิตก็ไม่เป็นไรจะมาแค่ไหนก็มาเถอะท่านผู้ชมนะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะในหน้าวงการฟุตบอลของไทยเนี่ยที่ทีมดังๆเนี่ยจากเกาะอังกฤษมาฟาดแข้งในเมืองไทยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะสมัยเด็กๆเนี่ยนะก็จะมีเอซีมิลานมาลิเวอร์พูลก็เคยมาแมนยูก็เคยมามาหลายทีมแต่ก็ไม่ได้ฟาดแข้งกันอย่างนี้นะเขาฟาดแข้งกับทีมชาติไทย ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มีศึกแดงเดือดในประเทศไทยท่านผู้ชมนะฮะก็ย้ำอีกรอบหนึ่งก็จะเกิดขึ้นวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ The Match ศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูลฮะส่วนท่านท่านที่ถามว่าอ้าวแล้วหงแดงลิเวอร์พูลมาวันไหนพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้เนี่ยจะมาสามช่วงด้วยกันช่วงสายๆรอบแรกก็จะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลชุดใหญ่บ่ายๆก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์ช่วงเย็นๆก็จะเป็นคนสุดท้ายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ หลังจากกรุงเทพฯกลางแปลงท่านผู้ชมนะฮะเขาเจอแซะว่าใช้เงินเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทด้านผู้กำกับหนังอย่างคุณบัณฑิตทองดีเนี่ยระบุเขาเนี่ยเป็นคนรู้ข้อมูลค่าใช้จ่ายทั้งงานฉายยี่สิบห้าครั้งเนี่ยจ่ายแค่แสนห้าโดยกทมเนี่ยไม่เสียค่าเช่าจอสักบาทเดียวสืบเนื่องมาจากเรื่องมันเป็นอย่างนี้เขามีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งโพสต์ Facebook ระบุว่าข่าวส่งมาถึงผมเนี่ยแจ้งว่าราคาจัดจ้างเนี่ยคือจอละแปดล้านบาทย้ำนะฮะว่าจอละแปดล้านบาท ราคาห่างกันราวฟ้ากับนรกช่วงที่อดีตผู้ว่าอัศวินเนี่ยจัดฉายแถวคลองพดุงกรุงเกษมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจอละแปดล้านบาทอันนี้คือผู้ใช้ Facebook เขาบอกนะงานนี้เนี่ยชัชชาเนี่ยผู้มากับความบันเทิงเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ตลอดงานเนี่ยทั้งหมดใช้ยี่สิบจอ เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาท แต่ค่าใช้จ่ายจริงๆเนี่ยผมไม่ทราบเลยนะครับเพราะพรรคพวกผมเคยจ้างเมื่อเร็วๆนี้ด้วยระบบเดียวกันแบบเดียวกันเลยหนังโคตรมันเลยสามเรื่อง ด้วยค่าจ้างไม่กี่หมื่นบาท แต่ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะผู้กำกับหนังเนี่ยผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังเนี่ยคุณบัณฑิตทองดีเนี่ยอดีตนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย โพสต์ Facebook ระบุแบบนี้ ผมไม่ได้เป็นโต้โผจัดงานนะครับนายกสมาคมผู้กำกับกับทีมทำงานย่อยเป็นโต้โผแต่ผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาทีมงานจัดงานมาโดยตลอดรู้ข้อมูลทุกอย่างรวมไปถึงเรื่องค่าใช้จ่ายงานนี้เนี่ยกทมเนี่ยไม่เสียเงินค่าเช่าจอสักบาทกทมเนี่ยประสานงานเรื่องการอนุเคราะห์สถานที่เป็นหลัก หอภาพยนตร์เป็นเจ้าภาพเรื่องการฉายโดยสมาคมหนังกลางแปลงเนี่ยคิดราคาให้เหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในการฉาย ยี่สิบห้า ครั้งก็เป็นค่าแรงทีมงานฉายหนังเท่านั้นเท่ากับจุดละประมาณสัก หกพัน บาทอย่าสร้างความแตกแยกด้วยความเข้าใจผิดเลยครับก็เป็นการตอบกลับแบบเจ็บๆนะสำหรับผมผมมองแบบนี้เพราะว่าอะไรคือไม่รู้อ่ะควรจะไปหาข้อมูลให้มารู้ก่อนไม่ใช่จะเอามาว่าเขาอย่างนี้คือ ต้องดูข่าวก่อนคนโพสต์ Facebook เนี่ยคนแรกเนี่ยนะที่บอกว่าใช้เงินหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทเนี่ยงบกทมเนี่ยตอนที่คุณชัชชาติเข้ามาเนี่ยมีแค่เก้าสิบสี่ล้านบาท และจะเอาเงินจากไหนไปแจกไปจัดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทมันเป็นไปไม่ได้คือจะแซะเขาจะอะไรเขาเนี่ย ก็ต้องดูด้วยความเป็นจริงด้วยไม่ใช่จะไปแซะเขาอย่างเดียวนี่ไปแซะเขากลายว่าไปแซะลูกพี่ตัวเองหรือเปล่าไปแซะอดีตผู้ว่ากทมหรือเปล่าไปเปิดแผลเขาอีกจอละแปดล้านบาทนะเออมันก็แปลกดีนะจะว่าเขาแต่สุดท้ายเนี่ยไปกระทบพวกตัวเองแปลกดีฮะท่านผู้ชมขอบคุณครับ เขาบอกว่างงไปหมดแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมนะฮะไม่ว่าชาวบ้านไม่ว่าตำรวจ สาวทอมคดีฆ่าปาดคอเจ๊แดงเนี่ยอ้างว่าแกล้งรับสารภาพให้ฆาตกรตัวจริงเนี่ยตายใจ ไปที่จังหวัดบึงกาฬท่านผู้ชมนะฮะหลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดบึงกาฬและก็ตำรวจภูธรภาคสี่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ย เรียกว่านางสาวน้อยนาเป็นสาวทอมที่เป็นหนึ่งในสามคนที่นั่งดื่มกินอยู่ข้างบ้านเจ๊แดงก่อนพบศพ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยคุมตัวมาสอบเนี่ยสาวทอมก็ได้รับสารภาพเบื้องต้นเลยว่าอ้างว่าหลังจากที่ยืมรถเจ๊แดงกลับมาเนี่ยและจะเอากุญแจมาคืนเนี่ยถูกเจ๊แดงต่อว่า ถูกเจ๊แดงต่อว่าจึงเกิดการโต้เถียงและทะเลาะกันขึ้น ทำให้เจ๊แดงเนี่ยโมโหคว้าเอามีดปลายแหลมเนี่ยซึ่งยาวประมาณหนึ่งคืบจะมาแทงตนเอง จากนั้นเนี่ยจึงได้เกิดการต่อสู้ยื้อแย่งกันเกิดขึ้นเมื่อตนเองเนี่ยแย่งมีดมาได้เนี่ยจึงได้ตวัดหรือแกว่งกวัดไปมาอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะฮะ ทำให้เกิดไปโดนต้นคอของผู้ตาย ก็เสียชีวิตหลังจากนั้น หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็เข้าไปตรวจ ก็พบรอยเท้าผู้หญิงที่อายุยังไม่มากเดินขึ้นไปบนชั้นสองแล้วก็เข้าไปในห้องนอนจึงเก็บเอา ดี เอ็น เอ เนี่ยเพื่อมาตรวจพร้อมกับเส้นผมจำนวนหนึ่งในมือผู้ตาย ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเส้นผมของคนร้ายนี่แหละ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเศษเนื้ออยู่ในเล็บของผู้ตายด้วยเศษเนื้อเนี่ยก็น่าจะเป็นของคนที่ฆ่าเจ๊แดงเนี่ยแหละท่านผู้ชมนะฮะ ตลอดทั้งสองวันเนี่ยที่สอบสวนเนี่ยเขาบอกว่าสาวทอมยังให้การวกไปวนมาตลอดเวลาทั้งให้การปฏิเสธทำเอาตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยหัวปั่นไปตามๆกัน แต่สุดท้ายก็อ้างว่าที่ยอมรับสารภาพไปนั้นเนี่ยเป็นการทำเพื่อให้คนร้ายตัวจริงเนี่ยตายใจก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับกุมผู้ร้ายตัวจริงได้ เมื่อถูกสอบสวนอยู่สองวันตำรวจบอกว่าจนปัญญาไม่สามารถจะหาพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับและแจ้งข้อกล่าวหาได้ สุดท้ายจึงต้องยอมปล่อยตัวไปก่อนนะซึ่งตามกฎหมายเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถควบคุมตัวเนี่ยไว้ได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นหลักฐานจริงๆก็ต้องรอทางวิทยาศาสตร์ รอเล็บเนี่ยนะเศษเนื้อในเล็บ มันยืนยัน ดี เอ็น เอ หรือไม่กระจุกผมในมือของผู้ตาย หรือไม่ก็รอยเท้าที่เดินขึ้นไปชั้นสองและบนห้องนอน มันก็จะชี้ชัดและก็ยืนยัน ว่าใครเป็นคนฆ่าเจ๊แดง ประมาณนี้นะฮะขอบพระคุณครับ ไปดูเรื่องนี้หน่อยท่านผู้ชมนะฮะเรื่องนี้ก็สร้างความเสียหายให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ตำรวจเนี่ยไปบุกทลายโกดังสินค้าออนไลน์หลังจากสั่งซื้อโทรศัพท์แล้วเนี่ย ไม่ได้โทรศัพท์ฮะมันก็ส่งของมาจริงแหละแต่ในกล่องเนี่ยมันเป็นแฟบเป็นผงซักฟอกแทนย้อนกลับไปเรื่องนี้หน่อยวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา น้องเอฮะ เป็นผู้เสียหายได้สั่งซื้อโทรศัพท์ Xiaomi เอ็กซ์ สาม Pro ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท จากร้านค้าชื่อ Xiaomi Store ที เอช ในแอปพลิเคชันชื่อดัง ต่อมาเนี่ยเมื่อสินค้ามาส่งเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่โทรศัพท์ตามที่สั่ง แต่เป็นผงซักฟอกหรือแฟบซักผ้า จึงได้ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สภ.เมืองพัทยา ซึ่งต่อมาเนี่ยตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะ ก็ชุดลาดตระเวนออนไลน์แล้วก็ตำรวจสปอส เรียกง่ายๆตำรวจ พี ซี ที นะฮะก็สืบทราบว่าไอ้เจ้าโกดังนี้เนี่ยมันอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางเสาธงตำบลศรีษะจระเข้น้อยสุดท้ายเนี่ยก็ไปตรวจค้นท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็จับตัวผู้ต้องหาได้นายกันกวีอินทจักรหรือนายตีอายุยี่สิบสามปีเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชมนะฮะ ของกลางเนี่ยก็ที่ตรวจยึดก็มีคอมพิวเตอร์ all in one จำนวนหนึ่งเครื่อง ข้างในนั้นเนี่ยก็พบข้อมูลรายการสินค้าที่หลอกลวงขายโทรศัพท์ตรวจสอบเบื้องต้นพบเดือนละ หนึ่งพัน กว่ารายการ สองฮะอุปกรณ์ sex toy ตรวจสอบเบื้องต้นประมาณสักหมื่นกว่าชิ้น สาม เอกสารการสั่งซื้ออุปกรณ์ sex toy ที่นำเข้าจากประเทศจีนแต่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่พบเอกสารการนำเข้าผ่านกรมศุลกากรแต่อย่างใด สี่ กล่องพัสดุอุปกรณ์ sex toy เพื่อรอจัดส่ง ยี่สิบห้ากล่อง ห้า ฮะอุปกรณ์สำหรับห่อพัสดุหลายรายการตำรวจเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าพฤติการเนี่ยชุดตำรวจสืบสวนภูธรภาคสองกับตำรวจ พี ซี ที สปอสตรเนี่ยเขาร่วมกันทำงานหลังจากสืบทราบว่ามีคนร้ายหลอกขายผงซักฟอกเนี่ยแหละที่สั่งซื้อโทรศัพท์แล้วก็เอาผงซักฟอกส่งให้เขามีเซฟเฮาส์ลับเพื่อใช้เป็นที่แพ็คสินค้าหลอกลวงนะแล้วก็ใช้เป็นที่เก็บพัสดุต่างๆก็สืบทราบมาว่าอยู่บ้านเลขที่ขออนุญาตไม่บอกตรงนี้แต่อยู่ที่ตำบลศรีษะจระเข้น้อยอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการก็ไปขอศาลขอหมายค้นศาลท่านก็ให้หมายค้นออกมา ช่วงเช้าวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมา ตำรวจก็ไปค้นเลย ก็เจอคนเฝ้าโกดังเนี่ยก็คือนายกันกวีอินทจักรหรือนายตีอยู่ภายในโกดัง แล้วก็พบสิ่งของเนี่ยตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ว่ามีคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์ sex toy เนี่ยแหละท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็จากการสืบสวนเนี่ยตำรวจสืบลึกลงไปกว่านั้นอีกก็ทราบว่าเบื้องลึกจริงๆเนี่ยไม่ใช่มีแค่นายกันกวีหรือนายตีนะ มีสองสามีภรรยา นายซันกับนางสาวเหมย ที่เป็นตัวการในการหลอกลวงขายโทรศัพท์แล้วนำส่งเป็นผงซักฟอกเพื่อเอาเงินไปรวบรวมทุนแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากขายอุปกรณ์โทรศัพท์มาเป็น sex toy แทนท่านผู้ชมนะฮะโดยใช้โกดังแห่งนี้เนี่ยเป็นที่เก็บและแพ็คสินค้าส่วนนายกันกวีหรือนายตีเนี่ยมีหน้าที่เฝ้าโกดังชุดสืบสวนได้ออกหมายจับดำเนินคดีกับสองผัวเมียเนี่ยในข้อหาร่วมกันพยายามฉ้อโกงประชาชนร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยจะนำทุนที่ได้จากการฉ้อโกงหลอกขายโทรศัพท์มาเป็นทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์ sex toy เหล่านี้ แล้วก็ประกาศขายทางแอปพลิเคชันชื่อดังท่านผู้ชมนะฮะ คือสรุปง่ายๆ ก็โกงเข้ามาซื้อ sex toy เพื่อเอา sex toy ไปขาย มันก็ผิดสองเด้งเลยหนึ่งคือมึงโกงเข้ามาสองก็ขายอุปกรณ์ที่ มันผิดกฎหมายในเมืองไทยอยู่อ่ะก็ประมาณนี้แต่น่าน่าสงสารผู้เสียหายหลายๆท่านที่เก็บหอมรอมริบ ซื้อโทรศัพท์น้องๆหนูๆบางคนหรือพี่ผู้ใหญ่แล้วก็ตาม ก็เก็บเงินนะนะอยากมีโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องนึงสุดท้ายได้แค่ผงซักฟอกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์อะไรท่านผู้ชมเป็นอุทาหรณ์เรื่องคุณจะซื้ออะไรก็ดูดูร้านที่มันดีๆคือเดี๋ยวนี้ร้านออนไลน์มันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเยอะแยะมากเราไม่รู้เราจะตัดสินใจอันไหนก็ไปดูรีวิวเขาหน่อยไปดูคอมเมนต์หน่อยมันอาจจะเสียเวลาแล้วไม่ได้ดูแค่โพสต์เดียวนะ เลื่อนดูหลายๆโพสต์ว่ามีคนคอมเมนต์อะไรบ้าง และทางที่ดีเนี่ยก่อนที่คุณจะโอนเงินเนี่ย คุณเขาส่งเลขบัญชีให้คุณใช่ไหมคุณเอาเลขบัญชีเขาไป search ใน Google หน่อย เออเผื่อมันจะได้ข้อมูลว่าอ๋อมันโกงเราจะได้รู้เท่าทันโจรประมาณนี้นะฮะขอบพระคุณครับ หน่วยสืบสวนสอบสวนของกรมตำรวจนาราเขาแถลงข่าวเมื่อค่ำวานนี้วันที่แปดกรกฎาคมท่านผู้ชมนะฮะผู้ต้องหาเนี่ยในเทสึยะยามากามิคนร้ายสารภาพว่าเขาเนี่ยไม่มีความแค้นต่อความเชื่อทางการเมืองของอดีตนายกอาเบะแต่อย่างใด แต่เข้าใจว่าอดีตนายกอาเบะเนี่ยเขามีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับองค์กรองค์กรหนึ่งที่คุณแม่เขาเนี่ยลุ่มหลงขนเงินก้อนใหญ่ไปบริจาคจนครอบครัวละสัมละสาย จึงตั้งใจจะมาฆ่าอดีตนายกอาเบะนายเทสึยะยามากามิอายุสี่สิบเอ็ดปีอดีตก็เคยเป็นกำลังพลของหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือ ก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักสามปี ก็ระหว่างนั้นได้เรียนรู้วิธีการใช้ปืนการถอดปืน จากการตรวจค้นห้องพักชั้นแปดของนายเทสึยะเนี่ยในคอนโดแห่งหนึ่งที่เมืองนาราเนี่ยพบปืนประดิษฐ์ด้วยโลหะหลายกระบอกวัตถุระเบิดจำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงแจ้งให้เพื่อนบ้านอพยพชั่วคราวเพื่อจะนำวัตถุระเบิดออกมาและคนร้ายเนี่ยนายเทสึยะเนี่ยยังรู้นะว่าอดีตนายกอาเบะเนี่ยจะมาปราศัยที่หน้าสถานียาโมโตะไซดาจิ ในนาราจากอินเทอร์เน็ต รู้เพียงหนึ่งคืนก่อนที่จะลงมือ เช่นเดียวกับกรมตำรวจนาราที่รับหน้าที่เตรียมเจ้าหน้าที่ป้องกันความปลอดภัยก่อนหน้านี้เนี่ยนายกอาเบะเนี่ยไม่ได้มีกำหนดการที่จะเดินทางมาในเมืองนาราแต่อย่างใดแต่มาเปลี่ยนแผนที่หลัง แล้วก็มีคำถามว่ากรมตำรวจนาราเนี่ยวางแผนกำลังพลป้องกันเพียงพอหรือไม่มีข้อบกพร่องอย่างไรในครั้งนี้ ผู้บังคับการตำรวจนาราตอบอย่างนี้แม้จะรู้ล่วงหน้าเพียงคืนเดียวแต่ก็เป็นเวลาที่เพียงพอต่อการเตรียมกำลังพล อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เลี่ยงที่จะไม่ตอบว่าใช้กำลังพลกี่คนแต่เขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะสอบสวนรักษาความปลอดภัยว่าบกพร่องตรงไหนและอย่างไรท่านผู้ชมนะฮะสำหรับองค์กรที่นายเทสึยะยามากามิเนี่ยคนร้ายระบุนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจและสำนักข่าวหลายแห่งเนี่ยก็พากันเลี่ยงที่จะระบุชื่อแต่มีสำนักข่าวบางแห่งรายงานว่าไอ้เจ้าองค์กรนี้เนี่ยมันเป็นองค์กรทางศาสนา และอาจเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับพรรคการเมืองใหม่บางพรรคสำนักข่าวเองเนี่ยก็กำลังหาหลักฐานมายืนยันคำสารภาพของคนร้ายอยู่ และการระบุชื่อองค์กรระหว่างการเลือกตั้งดำเนินอยู่ หากองค์กรนั้นเกี่ยวพันกับพรรคการเมืองจริงเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งและเท่ากับเป็นการละเมิดกฎหมายการเลือกตั้งท่านผู้ชมนะฮะและดูเหมือนเหมือนว่าสิ่งที่นายทิศยะยามากามิเนี่ยคนร้ายเนี่ยเชื่อว่าอดีตนายกอาเบะเนี่ยเกี่ยวพันกับองค์กรนั้นเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ผิดๆและก็เป็นการปล่อยข่าวโคมลอยทางอินเทอร์เน็ตมาเนืองๆท่านผู้ชมนะฮะโอ้ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยเสียดายบุคคลดีๆนะฮะก็เป็นความเชื่อที่ผิดๆและได้รับข่าวผิดๆที่ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ไปเช็คไม่ได้ไปอะไรก่อนอันนี้คือเป็นความเข้าใจผิดจริงๆของเขาอ่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นท่าน Shinzo Abe ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ